ขอบคุณค่ะท่านประธานที่เคารพ เรียนท่านเพื่อนสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรทุกๆท่านดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร และจากท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ได้มาตอบกระทู้ถามสดจากทางท่านเพื่อนสมาชิกนะคะท่านณัฐพงษ์เรืองสุวรรณ เรืองปัญญาวุฒิค่ะขออภัยค่ะ เรืองปัญญาวุฒิ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะในสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะดิฉันเอง คิดไม่ต่างจากท่านเลยว่าเราต้องมีมาตรการที่เร่งด่วนในการที่จะลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและในคำถามทั้งแปดคำถามที่ท่านได้ถามมาในส่วนแรกนะคะฉันคิดว่าในเวลาอันจำกัดดิฉันก็จะไม่อภิปรายอะไรที่เราสามารถรับชมได้จากทางข่าวสารอยู่แล้วหรือแม้แต่การที่ทางรัฐบาลเองได้มีการเร่งทำงานในหลายๆส่วนทุกๆกระทรวงร่วมกันทำงานอยู่ในขณะนี้นะคะอย่างที่ท่านได้บอกไปว่ารัฐบาลได้มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยอุทกภัยนะคะสปภ.พร้อมทั้งมีการตั้งคณะกรรมการบริหารสถานการณ์และช่วยสนับสนุนใน สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือนะคะเราก็ทำแบบทันทีทันใดและจากการในที่เราได้ประชุมเราก็ได้ ส่วนของอนุกรรมการนะคะที่ได้มาจัดการดำเนินการบริหารในปัญหาต่างๆซึ่งสามารถที่จะทำให้การสั่งการนั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นการกระจายการตัดสินใจเป็นการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นในพื้นที่ที่เกิดปัญหาได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของค่าน้ำนะคะที่ค่าไฟที่ตอนนี้ได้มีการพูดคุยแล้วก็สรุปออกมาโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านเองก็ได้นำเสนอกับพี่น้องประชาชนนะคะที่ในเดือนกันยายนนี้ก็คือไม่มีการเก็บค่าไฟเลยนะคะก็คือ งดเว้นให้ทั้งหมดสำหรับในพื้นที่ที่ประสบปัญหาแล้วก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ในช่วงเดือนต่อๆไปค่ะก็จะมีการลดให้ในสัดส่วนร้อยละสามสิบซึ่งตรงนี้นะคะเราจากการประเมินสถานการณ์ว่าในช่วงที่ประสบภัยเรามีมาตรการทันทีและในช่วงต่อๆไปเราสามารถที่จะปรับแล้วก็มีการประกาศออกมาตามสถานการณ์จริงได้ถ้าหากว่าหน้างานดูแล้วยังมีสถานการณ์ที่รุนแรงอยู่พี่น้องยังฟื้นตัวไม่ได้ยังประสบปัญหาตามมาหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะปรับมาตรการต่อๆไปได้ฉะนั้นในความเป็นห่วงที่ทางท่านณัฐพงษ์ได้กล่าวถึงฉันก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจนะคะว่ารัฐบาลไม่นิ่งนอนใจแน่นอนในการที่จะทำให้การแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนนั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในเรื่องของการประปาหรือว่าน้ำประปาที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ในขณะนี้ค่ะทั้งในส่วนของบริโภคทั้งในส่วนที่จะต้องใช้ในการชำระล้างนะคะโคลนดินต่างๆตอนนี้ทางการประปาส่วนภูมิภาคนะคะได้ลงไปในพื้นที่มีการผลิตน้ำเพื่อบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนบริการแบบไม่มีค่าใช้จ่ายมีการนำนำน้ำนะคะที่ต้องใช้ในการชำระล้าง ซากโคลนต่างๆนั้นมาบริการให้ฟรีเช่นเดียวกันในขณะนี้การประปาส่วนภูมิภาคได้ลงไปในพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของการสนับสนุนในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะทางการประปาก็กำลังได้หารือเพื่อที่จะช่วยเหลือให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับการดูแลต่อไปฉันคิดว่าในส่วนนี้คือสิ่งที่เรามีความคิดเห็นตรงกันนะคะว่าการช่วยเหลือทุกรูปแบบทุกๆด้านคือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงรวมถึงในอนาคตไม่ว่าจะเป็นสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีต่อจากนี้เราก็ยังมีมาตรการตัวอื่นๆที่มารองรับมาสนับสนุนให้การแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนนั้นเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ ดิฉันจะได้กล่าวในส่วนของการจ่ายเงินชดเชยเยียวยานะคะที่ท่านได้พูดถึง สูงสุดนะคะ สองแสนสามหมื่น บาทนะคะที่ ในกรณีที่เสียหายร้ายแรงนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะ ดำเนินการได้ทันทีเช่นเดียวกันและอย่างที่ ในส่วน คำถามข้อต่อไปหลังจากนี้ที่ท่านบอกว่ามีการจ่าย สามพัน ขอโทษนะคะ ห้าพัน เจ็ดพัน เก้าพัน ตามกรอบระยะเวลาของเอ่อความเสียหายที่เกิดขึ้นตามช่วงระยะเวลาที่พี่น้องต้องประชาชนที่พี่น้องประชาชนกำลังประสบปัญหาอยู่เนี่ยค่ะเราก็เป็นแบบปูพรมพูดง่ายๆนะคะแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเลยตั้งแต่มีการประกาศว่าเข้าสู่ฤดูฝนเพราะเรารู้ว่า ฝนมาอย่างต่อเนื่องในปีนี้นะคะแล้วก็มาอย่าง แรงแล้วก็เป็นจำนวนมากบางครั้งเนี่ยต่อเนื่องกันหลายๆชั่วโมงมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีฉะนั้นแล้วค่ะเรายังมีการย้อนชดเชยไปถึงในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยฉันก็คิดว่าในมาตรการที่เราดำเนินการอยู่ขณะนี้สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เบื้องต้นแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกันในคำถามข้ออื่นว่าเราจะสามารถที่จะให้ทางอองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะมีงบประมาณเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ต้องเรียนนะคะว่าตรงนี้ก็คืออยู่ในแนวความคิดในส่วนของการเกิดภัยพิบัติฉุกเฉินเช่นนี้ตามมา เบื้องต้นค่ะในแต่ละจังหวัดจะมีเงินที่สำรองการใช้จ่ายนะคะในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทอยู่แล้วในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินทันทีทันใดเนี่ยค่ะไม่ต้องขอกลับเข้ามาที่ส่วนกลางไม่ต้องขอไปที่งบกลางหรืออะไรอีกแต่ผู้ว่าราชการสามารถที่จะดำเนินการในส่วนนี้ได้อย่างทันท่วงทีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเราจะเห็นว่าในวันที่มีฝนตกใหม่ๆนะคะมีน้ำท่วมขังมา สักระยะหนึ่งแล้วก็มีถึงมรสุมเข้ามีน้ำหลากการช่วยเหลือเข้าไปอย่างทันทีทันใดนะคะรวมถึงการแจ้งเตือนต่างๆที่ดิฉันเองก็ได้รับทราบรายงานมาว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการประกาศเตือนไปตามลำดับขั้นตอนซึ่งเดี๋ยวดิฉันคิดว่าท่านเองก็จะได้พูดถึงในส่วนนั้นต่อไปเพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่เรานั้นทำงานร่วมกันมาโดยตลอดฉะนั้นแล้วค่ะในเบื้องต้นนะคะที่ท่านเองมีความกังวลในเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาดิฉันก็อยากที่จะให้สบายใจได้นะคะว่าเอ่อเราทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็จะทำอย่างเร็วที่สุดที่ท่านบอกว่าเป็นกรอบวางไว้เก้าสิบวันเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็น กระบวนการทำงานของทางข้าราชการนะคะที่อาจจะต้องวางกรอบว่าไม่เกินเท่านี้แต่แน่นอนเราจะทำให้เร็วกว่านั้นได้แน่นอนอย่างเช่นดิฉันได้คุยกับทางทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะว่าในเรื่องของการเข้าไปสำรวจนะคะที่จะให้ทางปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลอบตเนี่ยได้ลงไปเนี่ยก็สามารถที่จะลงไปได้ทันทีตอนนี้ก็คือเอ่อทุกคนมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะของพี่น้องที่ประสบภัยเมื่อเราได้มีการนำข้อมูลเหล่านั้นมาตรวจสอบสิทธิ์อย่างถูกต้องทุกอย่างเงินก็สามารถถึงมือพี่น้องประชาชนได้ทันทีเรามีประสบการณ์ร่วมกันค่ะในอดีตที่ผ่านมาที่พี่น้องประชาชนต้องรองเงินชดเชยเยียวยาเป็นเวลานานวันนี้เรารู้ทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนดิฉันจึงคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องเร่งทำอย่างเร็วที่สุดและท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านเองก็กังวลในเรื่องนี้นะคะอยากที่จะให้การเยียวยาพี่น้องประชาชนนั้นเป็นไปอย่างทันการให้พี่น้องประชาชนได้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุดเช่นเดียวกัน แล้วก็ที่ท่านเองได้กล่าวถึงแอปทางรัฐนะคะก็อยู่ใน กระบวนการที่เรากำลังทำ Database ของพี่น้องประชาชนที่จะทำให้แอปนี้เป็นซูเปอร์แอปที่เป็นแอปของรัฐบาลให้กลายเป็นรัฐบาลดิจิทัลอย่างที่พวกเราทุกคนหวังแล้วก็ตั้งใจ อย่างที่ ในที่ผ่านมาเราสนับสนุนรวมถึงประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ไป ให้ข้อมูลนะคะลงทะเบียนหรือการที่จะใส่ข้อมูลไว้ในแอปทางรัฐนี้ก็ไม่ใช่ประโยชน์เพียงเพื่อการรับ นโยบายของ Digital Wallet อย่างเดียวอย่างที่ท่านทราบดีเรายังสามารถใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่นั้นค่ะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยกตัวยกตัวอย่างเช่นในเหตุฉุกเฉินขนาดนี้ค่ะถ้าหากว่ามีการซิงค์ข้อมูลกันแล้วว่าในพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนประสบเหตุนั้นเขามีฐานะที่ยากจนอยู่แล้วนะคะเป็นผู้ที่ขัดสนแล้วก็มีความเปราะบางมีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวเป็นกลุ่มคนที่ต้องช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเราก็จะสามารถนำข้อมูลส่วนนี้ไปให้เจ้าหน้าที่พุ่งตรงไปที่จุดที่เราต้องการที่จะช่วยเหลือให้ได้อย่างเร็วที่สุดนี่คือความสำคัญแล้วก็เป็นความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจของพวกเราทุกคนที่อยากจะให้ฐานข้อมูลประชากรพี่น้องประชาชนอยู่ในส่วนนี้ให้ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่าเราสามารถที่จะพัฒนาระบบร่วมกันแล้วก็นำมาให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานคะดิฉันก็ต้องเรียนว่าในการพักชำระหนี้ค่ะที่ท่านมีความกังวลกับพี่น้องเกษตรกรนะคะเราเองก็กังวลเช่นเดียวกัน ก็ต้องเรียนว่าทางกระทรวงเกษตรนะคะก็ได้มีมาตรการในการที่จะฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบภัยอย่างที่ท่านบอกค่ะว่ามันเพียงพอหรือไม่มันน้อยไปหรือเปล่าเราควรที่จะช่วยอะไรเพิ่มไหมตรงนี้ค่ะในส่วนที่เราได้ทำงานร่วมกันนะคะทางกระทรวงเกษตรสหกรณ์เนี่ยก็ได้มีทั้งโครงการในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะการผลิตข้าวซึ่งจะมีการสนับสนุนงบประมาณแล้วก็ปัจจัยในการผลิตลงไปให้ถึงมือพี่น้องประชาชน ในการสนับสนุนพันธุ์พืชไร่พืชสวนนะคะที่พวกเขา ครั้งนี้น้ำท่วมครั้งใหญ่เนี่ยถือได้ว่าบางครอบครัวอาจจะหมดตัวไปเลยก็ได้ทุกอย่างไม่เหลืออะไรแล้วนั้นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐจะต้องเข้าไปสนับสนุนแล้วก็ช่วยดูแลค่ะยังมีอีกหลายๆมาตรการจากหลายๆกระทรวงนะคะที่ดิฉันคิดว่าเราอาจจะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่การกระทู้ถามสดในวันนี้ได้ท่านเองสามารถที่จะถามเพิ่มเติมรวมถึงดูข้อมูลในเว็บไซต์ของหน่วยงานได้วันนี้เราพยายามที่จะ จัดหานะคะ provide ข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนตรงตาม ความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างมากที่สุด ด้วยเวลาอันจำกัดนะคะในขณะนี้ดิฉันอาจจะเหลือเวลาไม่เพียงพอที่จะตอบได้ทุกคำถามแต่ทุกคำแนะนำที่ท่านได้นำเสนอไว้ดิฉันได้จดไว้แล้วก็อาจจะได้พูดคุยจากการหลังกระทู้ถามด้วยนะคะก็ขอบคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับก็